بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับคืนนี้เป็นหะดีษบทที่2นะครับซึ่งเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่า بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم ท่านอุมัรบอกว่าในระหว่างที่ วันหนึ่งพวกเรานั่งอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอิซตะละอะลัยนารจุลุนชะดีดุบยาดิษซิยาบนะครับจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามายังพวกเรานั่นหมายถึงซอฮาบะห์ของท่านรอซูลเนี่ยรวมถึงท่านอุมัรนั่งอยู่ร่วมกับท่านรอซูลนะครับจู่ๆมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาซึ่งลักษณะของชายคนนั้นเนี่ยเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่เนี่ยมีสีขาวมาก ชะดีดูบายาตแปลว่าขาวมากๆชะดีดูสวาดิชะรีและเส้นผมก็ดำเงาสนิทเลยใช่ไหมครับลายุรออะลัยฮิอาซารุสซะฟัรนะครับสาเหตุที่ท่านอุมัรพูดเช่นนั้นน่ะเพราะอะไรพี่น้องเพราะ เมื่อชายคนนั้นเดินเข้ามาแล้วทั้งเสื้อผ้าก็ดีทั้งเส้นผมก็ดีเนี่ยทำให้รู้ว่าชายคนนี้ไม่รู้มาจากไหน เพราะอะไรเพราะถ้าหากว่าเป็นคนที่มาจากที่อื่นแล้วเนี่ยจะต้องมีร่องรอยของการเดินทางท่านเลยบอกว่าชายคนนี้ที่ตัวของเขาไม่มีร่องรอยของการเดินทางเลยเสื้อผ้าขาวแบบเนี้ยใช่ไหมครับเพราะคนเดินทางทะเลทรายมันต้องเปื้อนแล้วเส้นผมจะต้องใช่ไหมครับจะต้องเปื้อนจะต้องมีความสีเนี่ยไม่ดำสนิทจะมีสีฝุ่นปนอยู่หรือว่าติดกันเหนียวใช่ไหมครับระหว่างเดินทางวะลายะริฟุฮูมินนาอะฮัดุนและพวกเราที่นั่งอยู่ร่วมกับท่านรอซูลไม่มีใครรู้จักชายคนนี้เลย ใช่ไหมครับในเมื่อไม่มีร่องรอยของการเดินทางแสดงว่าอาจจะเป็นคนเมืองมะดีนะห์ก็ได้แต่ปรากฏว่าท่านอุมัรบอกว่าพวกเรากลับไม่มีใครรู้จักชายคนนี้ไม่รู้ว่าเขามาจากไหน ฮัตตาญะลซะอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินเข้ามาก็ไปหยุดอยู่ที่หน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่งตรงหน้าท่านรอซูลเลย ฟะอัสนะดะรุกบะตัยฮิอิลารุกบะตัยและตอนที่นั่งหน้าท่านรอซูลเนี่ยเข่าทั้งสองของเขาก็ชนเข่าทั้งสองท่านรอซูลเลยแปลว่านั่งติดท่านรอซูลเลย วะวะดะอะกัฟฟัยฮิอะลาฟะคิดัยเมื่อนั้นชายคนนั้นก็เอามือทั้งสองของเขาเนี่ยวางบนตัก วางบนต้นขาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแปลว่านั่งท่าไหน นั่งท่าไหนครับ ถ้าตามรูปการแล้วน่าจะนั่งในท่าเหมือนท่าละหมาด นะสระเช่นนี้ใช่ไหมครับ ชายคนนั้นเข้ามาก็หัวเข่าชนหัวเข่าเสร็จก็เอามือวางบนตักท่านรอซูลใช่ไหมครับท่านอุมัรบอกว่า วะกาลยามุฮัมมัดอัคบิรนีอานินอิสลามพอนั่งอยู่ที่หน้าท่านรอซูลแล้วก็พูดเลยว่ามุฮัมมัดบอกฉันหน่อยว่าอิสลามคืออะไร อันอิสลามคืออะไร ท่านรอซูลก็ตอบบอกว่าอิสลามอันตัชฮะดะอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์อิสลามคือการกล่าวปฏิญาณแปลว่าคนคนหนึ่งจะเป็นมุสลิม ได้เนี่ยจะต้องกล่าวปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้นแล้วก็ปฏิญาณว่าท่านนบีมุฮัมมัดน่ะหรือมุฮัมมัดเป็นรอซูลนะครับเป็นบ่าวและรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้คือหลักการอิสลามข้อที่หนึ่งวะตุกีมัสศอลาและท่านจะต้องละหมาดคือท่านรอซูลพูดกับใครพูดกับคนที่ถามและท่านก็จะต้องละหมาดนะประการแรกกล่าวกะลิมาชะฮาดะห์สองท่านจะต้องละหมาดวะตุติยะซะกาตสามท่านจะต้องจ่ายซะกาตด้วยสี่วะตะซูมรอมฎอนท่านจะต้องถือศีลอดฟัรดูในเดือนรอมฎอนวะตะฮุจญัลบัยตอินิสตะตะอ์ตะอิลัยฮิซะบีลาประการที่ห้าท่านก็จะต้องทำฮัจญ์ด้วยครั้งหนึ่งหากว่าท่านมีความสามารถที่จะเดินทางไปได้ พอท่านรอซูลพูดจบปุ๊บชายคนนั้นก็พูดว่าซอดักตะ ท่านพูดถูกแล้ว ที่ท่านพูดมาเมื่อกี้นะท่านพูดถูกแล้ว ท่านอุมัรบอกฟาอาจิบนาละฮูยัสอานุฮูวะยุซัดดิกุ พอชายคนนั้นพูดเช่นนั้นพวกเรารู้สึกประหลาดใจ เอ๊ะทำไมเขาเป็นคนถามแต่เขาก็เป็นคนบอกว่าที่ท่านรอซูลตอบนะตอบถูกแปลว่าชายคนนั้นรู้คำตอบ ใช่ไหมครับรู้สึกประหลาดใจว่าเขาเป็นใครแล้วเขาก็ถามคำถามที่สองต่อบอกฟะอัคบิรนีอานินอีมานมุฮัมมัดไหนบอกฉันหน่อยสิว่าการศรัทธาหรือการอีมานคืออะไรหรือมีอะไรบ้าง รอซูลก็บอกอันตุมีนะบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซูลิฮิวัลยามิลอาคิรวะตุมีนะบิลกัดริค็อยริฮิวะชัรริฮิการศรัทธานั้นมีอยู่6ประการด้วยกันคือการที่ท่านจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ต่อบรรดานบีต่อวันสิ้นโลกและศรัทธาต่อการกำหนดกอดอกอดัรของอัลลอฮ์ตะอาลาทั้งดีและร้าย พอท่านรอซูลพูดจบชายคนนั้นก็พูดบอกว่าซอดักตะท่านพูดถูกแล้ว เขาถามต่อพี่น้องบอกฟะอัคบิรนีอานินอิห์ซานมุฮัมมัดไหนบอกฉันหน่อยสิว่าหลักการอิห์ซานคืออะไรหลักอิห์ซานคือหลักคุณธรรมคือหลักคุณงามความดีขั้นสูงในศาสนานะครับ รอซูลก็บอกอันตะอ์บุดัลลอฮะกะอันนะกะตะรอฮุฟะอินลัมตะกุนตะรอฮุฟะอินนะฮูยะรอกะ หลักอิห์ซานหรือหลักคุณธรรมความดีประการที่สามนั้น ที่เป็นส่วนหนึ่งของศาสนานั้นคือการที่ท่านจะต้องเคารพอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยในระหว่างที่ท่านเคารพอัลลอฮ์เนี่ยอิบาดะห์ต่อพระองค์อยู่เนี่ยท่านจะต้องเคารพพระองค์ประหนึ่งเหมือนกับท่านมองเห็นพระองค์แปลว่าตั้งใจทำจริงๆบริสุทธิ์ใจจริงๆทำเหมือนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนว่าท่านมองเห็นพระองค์ในเวลานั้นฟะอิลลัมตะกุนตะรอฮุฟะอินนะฮูยะรอกะถึงแม้ว่าท่านณเวลานั้นท่านจะมองไม่เห็นอัลลอฮ์ตะอาลาก็ตามแต่จงรู้ไว้เถิดว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมองเห็นท่านนั่นเอง ชายคนนั้นถามคำถามข้อที่4พี่น้องบอกฟะอัคบิรนีอานิสซาอะห์มุฮัมมัดไหนบอกฉันหน่อยสิว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อใด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบบอกว่ามันมัสอูลุอันฮาบิอาละมะมินัสซาอิลมินัสซาอิลท่านรอซูลบอกว่าคนที่ถูกถามคือท่านรอซูลและคนที่ถามเนี่ย คำตอบของคำถามเนี่ย ต่างไม่มีใครรู้ นะรู้ไม่ต่างกันหรอกแปลว่าต่างทั้งคนถามและคนถูกถามก็ไม่รู้หรอกว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อใด เขาก็เลยถามคำถามถัดมาบอกฟะอัคบิรนีอันอามาราติฮาไหนมุฮัมมัดจงบอกฉันหน่อยสิว่าสัญญาณก่อนเกิดวันกิยามะห์นั้นมีอะไรบ้างรอซูลจึงตอบบอกว่าอันตะลิดัลอามาตุร็อบบะตะฮาก็คือการที่นายคือการที่หญิงคนหนึ่งจะคลอดลูกออกมาเป็นนาย ผู้หญิงคนหนึ่งคลอดลูกออกมาเป็นนายอันเนี้ย นักวิชาการบรรดาอุลามะให้ความหมายไว้สองอย่างหนึ่งในอดีตเป็นการบ่งบอกท่านรอซูลแจ้งข่าวให้รู้ว่าใกล้ถึงวันกิยามะห์อิสลามจะแผ่ขยายไปจนกระทั่ง อะไรพี่น้องอิสลามได้ทำการพิชิตดินแดงต่างๆและก็จับเฉลยศึกได้ในการทำสงครามอาจจะมีทาสหญิงติดมา ใช่ไหมทาสหญิงติดมาพอหลังจากนั้นทาสหญิงคนนั้นก็อาจจะสมรสและก็แต่งงาน แล้วก็มีลูกลูกคลอดออกมาไม่เป็นทาสแล้วสิกลายเป็นนายของแม่ เห็นไหมแม่น่ะเดิมเป็นทาสใช่ไหมครับแต่พอลูกคลอดออกมาเนี่ยลูกอยู่ในสภาพที่เป็นนาย อันนี้คือความหมายที่หนึ่งความหมายที่สองในหะดีษบทนี้เป็นการแจ้งให้รู้ถึงสภาพอันเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นก่อนวันกิยามะห์ก็คือใกล้วันกิยามะห์คนเป็นลูกจะอกตัญญูจะเนรคุณต่อพ่อแม่ประหนึ่งเหมือนกับแม่เป็นอะไร เป็นทาสลูกเป็นนายนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดจาที่กระโชกโคกฮากหรือพูดจาโดยไม่ให้เกียรติพ่อแม่หรือสั่งพ่อแม่ให้กระทำในสิ่งที่เป็นการค้านกับหลักการของศาสนาฉะนั้นลักษณะเช่นนี้เป็นความหมายที่ครอบคลุมทั้งสองอย่างเลยในหะดีษบทนี้ รอซูลบอกว่าอันตรัลฮุฟาตัลอุราตัลอาละตะริอาอัชชายะตะตาวะลูนฟิลบุนยานและท่านจะเห็นว่าใกล้วันกิยามะห์คนที่ยากจนเนี่ยที่เขาเคยไม่มีรองเท้าสวมใส่เนี่ยเสื้อผ้าก็ไม่มีเนี่ยที่เขาเคยเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะใกล้วันกิยามะห์เขาจะแข่งกันสร้างตึกสูงๆก่อนวันกิยามะห์ ทุมมันตะลักแล้วชายคนนั้นก็เดินจากไปพูดจบก็เดินจากไปเลยพี่น้อง นะครับ ท่านอุมัรบอกฟาลบิซามาลียันเวลาผ่านไปหลายวัน บางรายงานบอกว่า3วัน บางรายงานบอกว่าหลังจากนั้นท่านอุมัรเนี่ยที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้นที่อยู่ณที่นั้นด้วยนะหลังจากที่ชายคนนั้นเดินจากไปแล้วท่านอุมัรก็ออกจากที่แห่งนั้นไป พอท่านอุมัรออกไปแล้วเนี่ยท่านรอซูลก็บอกซอฮาบะห์ที่อยู่ว่าชายคนที่มานะคือใครแต่ท่านอุมัรยังไม่รู้ ท่านอุมัรเลยบอกว่าหลังจากนั้นผ่านไปเนี่ยบางรายงานบอกว่า3วันทุมมากอละท่านรอซูลเจอท่านอุมัรอีกครั้งหนึ่งก็เลยพูดกับท่านอุมัรบอกว่ายาอุมัรอะตัดรีมันิสซาอิลอุมัรเจ้ารู้ไหมคนที่มาถามวันก่อนเนี่ย คือใครท่านอุมัรบอกอัลลอฮุวะรอซูลุฮุอาลัมอัลลอฮ์และรอซูลเท่านั้นที่รู้ดีว่าชายคนนั้นเขาเป็นใครกันท่านรอซูลบอกฟะอินนะฮูญิบรีนอาตากุมยุอัลลิมุกุมดีนะกุมชายคนที่มานั่นคือญิบรีนคือมาลาอิกะห์ ใช่ไหมครับคือมาลาอิกะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาส่งมาเขามาเพื่ออะไรมาเพื่อที่จะสอนศาสนาให้แก่พวกท่านแปลว่าศาสนาของเราไม่ได้มีแค่ความเชื่อศาสนาของเราไม่ได้มีแค่การปฏิบัติคนคนหนึ่งเชื่ออย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยนั่นไม่นับว่าคนนั้นมีศาสนาคนคนหนึ่ง อิบาดะห์อย่างเดียวไม่มีความเชื่ออะไรเลยหรือความเชื่อผิดหมดเลยนั่นก็ไม่นับว่าคนแบบนั้นมีศาสนาแต่ศาสนาจะต้องครอบคลุมทั้งหลักการปฏิบัติหลักความเชื่อและก็หลักคุณธรรมหรือหลักอิห์ซานนั่นเองเพราะเหตุนี้เองท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับเชคอับดุลมุฮซินอันอับบาด ฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้ให้บทเรียนกับเราไว้ในตอนท้ายของการอธิบายของท่านนะครับท่านบอกว่าสิ่งที่เราได้รับประโยชน์จากหะดีษบทนี้นั้นมีอยู่หลายประการเดียวกันประการแรก อันนัสซาอิละกะมายัสอัลุลิตตะอัลลุมเช่นบอกว่า คนที่ถามคำถาม เช่นเราเนี่ยเวลาที่เราถามคำถามนั้นเราอาจจะถามเพื่อต้องการอยากจะรู้ เราไม่รู้เรื่องนี้เราก็เลยถามผู้รู้ว่าเรื่องนี้หมายถึงอะไรอะไรคืออันนี้เราถามเพราะเราอยากรู้ฟะกอดยัสอัลุลิตตะอาลีมในบางครั้งคนที่ถามเนี่ยรู้คำตอบแต่ต้องการที่จะถามเพื่อให้คนอื่นได้รู้ด้วย ใช่ไหมครับเพื่อต้องการให้คนคนนั้นคนสอนคนนั้นได้สอนคนที่นั่งอยู่ที่นั่นเชคจึงบอกว่าฟะยัสอัลุมันอินดะฮูอิลมุนบิชัยอินมินอัจลิอัยยัสมะอัลฮาดิรูนันจาวาบนะครับชายคนหนึ่งหรือคนคนหนึ่งเขาก็จะถามคนที่มีความรู้ในเรื่องเรื่องหนึ่งเพื่อต้องการที่จะให้คนที่นั่งอยู่ร่วมได้ยินได้ฟังคำตอบจากผู้รู้คนนั้นนะครับประการที่สองเชคบอกอันนันมาลาอิกะตะตะตะฮาวลุอันคิลกะติฮา ในหะดีษบทนี้ทำให้เรารู้ว่าหลักความเชื่อหนึ่งที่เราจะต้องศรัทธาในเรื่องของมาลาอิกะห์ก็คือมาลาอิกะห์สามารถที่จะจำแลงกายได้ มาลาอิกะห์ถูกสร้างมาจากรัศมีใช่ไหมและมีความสามารถที่จะจำแลงกายได้ และการจำแลงกายของมาลาอิกะห์นั้นตัวตะตีบิอัชกาลินอาดามียีนสามารถที่จะจำแลงกายมาหา มนุษย์ด้วยกับรูปกายของมนุษย์ ดังหะดีษบทนี้ที่ญิบรีลอะลัยฮิสสลามเป็นมาลาอิกะห์เนี่ยจำแลงกายมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในรูปกายของมนุษย์แต่เวลามาลาอิกะห์มาจะมาในรูปกายที่สวยงามนอกจากว่ามีกรณีเฉพาะที่อัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ที่จะทดสอบบ่าวของพระองค์ดังเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับชาย3คนในยุคสมัยบันิอิสราเอล และมาลาอิกะห์ยังเคยจำแลงกายมาหาท่านหญิงมารยัมเคยจำแลงกายมาหาท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามในรูปกายของมนุษย์มาหาท่านนบีลูตนะครับอะลัยฮิมัสสลามนะครับ แต่เชคบอกว่าไลซะฟีฮาซาดะลีลุนอะลาจาวาซิตตัมซีลิลลซีอิจตุฮิระฟีฮาซาซะมานแต่ในหะดีษบทนี้พี่น้องฟังให้ดีนะครับเชคอับดุลมุฮซินอัลอับบาสฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านบอกว่าแต่ในหะดีษบทนี้ไม่ได้เป็นหลักฐานที่อนุญาตให้ แสดงละครหรือทำหนังได้ สร้างหนังสร้างละครเนี่ยหะดีษบทนี้ไม่ใช่หลักฐานที่อนุญาตให้เราสามารถที่จะ มีการแสดงละครหรือการแสดงหนังได้ที่ มีอยู่อย่างแพร่หลายในยุคสมัยนี้ฟาอินนะฮูนะอุนมินัลกะซิบเพราะการแสดงละครหรือการแสดงหนังนั้นเป็นชนิดหนึ่งของกะซิบคือการโกหกและการโกหกในศาสนานั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามและเป็นบาปใหญ่วะมาฮัศละลิจิบรีลฟะฮุวะบิอิซนิลลาฮิวะกุดเราะติฮิแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแก่จิบรีลในครั้งนี้คือการมาของจิบรีลที่จำแลงกายมานี้มาตามบัญชาของอัลลอฮ์มา ตามการอนุญาตหรืออนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเดชานุภาพของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองประการที่3บายานุอาดาบิลมุตะอัลลิมิอินดัลมุอัลลิมในหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่สอนให้เรารู้ถึงมารยาทของผู้ที่แสวงหาวิชาความรู้ที่จะต้องปฏิบัติแก่คนที่สอนหรือคนที่มีความรู้นั่นเองและประการที่4อันนะฮูอินดะจติมาอินอิสลามวัลอีมานเมื่อไรก็ตามที่คำว่าอิสลามและคำว่าอีมานถูกกล่าวพร้อมกัน เราพูดว่าเราทุกคนมีอิสลามเราทุกคนมีอีมานเมื่อไรก็ตามที่สองสิ่งนี้ถูกกล่าวพร้อมกันเหมือนในหะดีษบทนี้ใช่ไหมครับเชคบอกยูฟัสซารุนอิสลามุบิลอุมูริฎอฮิเราะห์เราจะอธิบายความหมายของคำว่าอิสลามนั้นว่าการงานปฏิบัติการปฏิบัติภายนอกเช่นการละหมาดเช่นการถือศีลอดเช่นการจ่ายซะกาตนั่นคือการงานภายนอกวัลอีมานุบิลอุมูรินบาตินะในขณะที่เราจะอธิบายความหมายของคำว่าอีมานนั้นหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ในหัวใจของเราเช่นความเชื่อหลักอะกีดะห์ความหวังความกลัวหรือความรักหรือการมอบหมายที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองประการที่5อัลบัดอุบิลอะฮัมมิฟัลอะฮัมประการที่5คือหลักการหนึ่งที่สำคัญในอิสลาม ในหะดีษบทนี้สอนให้เรารู้ว่าเราจะต้องเริ่มทำสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดแปลว่าจะต้องมีการเรียงลำดับอะไรสำคัญที่สุดให้เริ่มทำสิ่งนั้นก่อน لأنه بدأ بالشهادتين في تفسير الإسلام เพราะในหะดีษบทนี้เมื่อท่านรอซูลถูกถามถึงหลักการปฏิบัติในศาสนาท่านรอซูลเริ่มด้วยกับอะไรพี่น้องการกล่าวกะลิมะห์ทั้งสองจะมีการปฏิบัติใดที่มีความสำคัญมากไปกว่าการกล่าวกะลิมะห์เราจะเป็นมุสลิมได้ไหมหากไม่กล่าวกะลิมะห์สำหรับคนที่เดิมไม่ใช่มุสลิมไม่ได้แสดงว่าการกล่าวกะลิมะห์สำคัญที่สุดสองวะบุริอะบิลอีมานบิลลาฮิฟีตัฟซีริลอีมานเมื่อท่านรอซูลถูกถามถึงหลักการอีมานท่านรอซูลจึงอธิบายถึงสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดนั่นคือการอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นยอดสุดของการอีมานประการที่6อันนะอัรกานัลอิสลามคัมซะห์ในหะดีษบทนี้ทำให้เรารู้ว่าหลักการปฏิบัติขั้นพื้นฐานของอิสลามนั้นมี5ประการ ในขณะที่ว่าอันนะอุซูลันอีมานิซิตตะในขณะที่รากฐานที่สำคัญของการศรัทธาหรือการอีมานนั้นมี6ประการด้วยกันประการที่7อันนัลอีมานบิอุซูลินอีมานิซิตตะมินจุมละตินอีมานิบิลฆอยบนะครับประการที่7การศรัทธาต่อ หลักการหรือรากฐานของการอีมานทั้ง6ประการนั้นคือส่วนหนึ่งของการศรัทธาต่อสิ่งเร้นลับแปลว่าการศรัทธาทั้ง6ประการของอิสลามไม่สามารถที่จะเอาสติปัญญาของเรามาคิดได้เพราะมันคือการศรัทธาต่อเรื่องเร้นลับที่เราจำเป็นจะต้องเชื่อโดยไม่มี ข้อสงสัยแต่อย่างใดนะครับประการที่8บายานุตะฟาวุติบัยนัลอิสลามวัลอีมานวัลอิห์ซานในหะดีษบทนี้ได้ทำการอธิบายถึงระดับขั้นต่างๆของศาสนาว่ามีอยู่3ส่วน1อันอิสลามหลักการปฏิบัติ2หลักความเชื่อ3หลักคุณธรรมหรือหลักอิห์ซานและประการที่9เชคจึงบอกบายานุอุลูวิดารจตินอิห์ซานในหะดีษบทนี้ทำให้เรารู้ถึงระดับขั้นอิห์ซานที่เป็นขั้นสูงสุดของศาสนาแสดงว่าพื้นฐานของศาสนาและที่เราทุกคนมีเหมือนกันคือมุสลิมใช่ไหมครับ2สูงขึ้นมาหน่อยมุมินคือคนที่มีอีมาน3มุฮซินคือคนที่มีหลักอิห์ซานหรือมีความเชื่อมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์มีความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถ่องแท้นี่จึงทำให้เรารู้ถึงระดับขั้นของผู้ศรัทธาในศาสนานั่นเองประการที่10อันนะอิลมัสซาอะติมิมมัสตะซะรัลลอฮุบิอิลมิฮิ ความรู้ในเรื่องของวันกิยามะห์เป็นหนึ่งในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงปกปิดเอาไว้เป็นความลับไม่มีผู้ใดล่วงรู้ได้แม้ว่าบรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่ใกล้ชิดอัลลอฮ์แม้ว่าบรรดานบีที่ถูกส่งมาก็ตามยกเว้นแค่ อัลลอฮ์ตะอาลาให้ท่านรอซูลบอกเพียงแค่วันกิยามะห์จะเกิดขึ้น วันศุกร์แต่จะเกิดขึ้นเดือนใด ปีไหนไม่มีใครรู้ทั้งสิ้นนอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาเพียงผู้เดียวประการที่11บายานุชัยอินมินอามารอติฮาในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลได้บอกให้เรารู้ถึงสัญญาณก่อนเกิดวันกิยามะห์บางประการนั่นเองและประการสุดท้ายกอลุลมัสอูลิลิมาลายะอะลัมอัลลอฮุอะลัมในหะดีษบทนี้มีบทบัญญัติให้คนที่เมื่อถูกถามในเรื่องที่เขาไม่มีความรู้เขาจะต้องตอบว่าฉันไม่รู้เพราะเหตุนี้เองท่านอบูดัดดารอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านจึงพูดบอกว่า กอลุรรจุลฟีมาลายะอะลัมลาอะลัมนิศฟุลอิลม์การที่คนคนหนึ่งถูกถามในเรื่องที่เขาไม่รู้และเขาก็พูดว่าฉันไม่รู้หรือพูดว่าอัลลอฮุอะลัมนั้นแปลว่าอัลลอฮฺตะอาลารู้ที่สุดในเรื่องนี้ฉันไม่มีความรู้นั่นคือครึ่งหนึ่งของความรู้ครึ่งของความรู้ยังไงพี่น้องในเมื่อเราไม่รู้ในคำตอบในเรื่องนั้น คนถามเราเรื่องหนึ่งใช่ไหมเราตอบไม่ได้เราไม่รู้คำตอบเราบอกว่าอัลลอฮุอะลัม ฉันไม่รู้ละอะลัมฉันไม่รู้อัลลอฮ์เท่านั้นที่รู้ ในเมื่อคนตอบแบบนี้เนี่ยไม่รู้คำตอบแล้วทำไมซอฮาบะห์ของท่านรอซูลจึงบอกคนที่ตอบแบบนี้นั่นคือครึ่งหนึ่งของความรู้เพราะเขารู้ว่าตัวเขาเนี่ยไม่รู้ แสดงว่าอีกครึ่งหนึ่งของความรู้คือการที่เขาจะต้องไปหาความรู้ในเรื่องนั้นใช่ไหมครับแต่ถ้าคนที่ไม่รู้และยังตอบเนี่ยแปลว่าตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้แสดงว่าความรู้ก็ยังไม่มีเลยแม้กระทั่งว่าตัวเองไม่มีความรู้ก็ยังไม่รู้อีกแสดงว่าเมื่อเราไม่รู้สิ่งใดก็ต้องตอบว่าอัลลอฮุอะลัมหรือลาอะลัมฉันไม่รู้ว่าคำตอบในเรื่องนี้คืออะไรฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับนี่ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญที่เราได้รับจากหะดีษบทที่2ในวันนี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม